ฟึบ I'm good อะไรวะเนี่ย กลายเป็นเด็กแว้นทุกคนเลยครับ สวัสดีครับผมโอมคน Rock หนัง ช่องรีวิวหนังสไตล์ชาว Rock วันนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง Abigail ก่อนจะไปฟังรีวิวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อที่จะทำให้ช่องนี้โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ Abigail เป็นหนังแนว Horror Thriller Comedy ที่ว่าด้วยเรื่องของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องรวมกลุ่มกันเพื่อทำภารกิจลักพาตัวเด็กสาว แต่เหตุการณ์กลับพลิกผัน เด็กสาวผู้ไร้เดียงสากลับกลายเป็นแวมไพร์กระหายเลือดที่ออกไล่ล่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ กลุ่มคนกลุ่มนี้จะเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์นี้ได้หรือไม่ก็ต้องไปดูกันครับกับหนังเรื่อง Abigail Matt Bettinelli Olpin เป็นผู้กำกับหนังดังอย่าง Ready or Not Scream 5 6 ซึ่งคุณจะเห็นว่าผู้กำกับท่านนี้ถนัดหนังแนว slasher มากๆ และผมต้องบอกว่าผมชอบทั้ง 3 เรื่องเลย เพราะว่าแกทำถึง แกรู้ว่าคนชอบหนังไล่เชือดต้องการจะเห็นอะไร แกทำมาเสิร์ฟหมดเลยครับ และหลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่อง Abigail จบ ผมก็ต้องบอกว่าผมไปทางค่อนข้างชอบครับ แต่ต้องบอกว่าหนังไม่ได้เป็นหนังที่ดีเด่อะไร แต่มันเป็นหนังที่สนุกมันไม่ cliché และผู้กำกับแกรู้ว่าจะทำให้หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดี เป็นหนังแนวเชิงศิลปะไปเลยมันทำยาก แต่ถ้าทำให้หนังเรื่องนี้เป็นหนังเชิงบันเทิงแกทำได้ครับ คือหนังเรื่องนี้แทนที่แกจะพยายามจะทำเป็นหนังดี จะทำให้เป็นหนังที่มันจริงจัง แต่แกไม่พยายามทำแบบนั้นครับ แกเลยทำเป็นหนังไล่เชือดแบบ bad joke dark comedy ซึ่งผมว่ามัน work ครับ ถ้าแกไป way จริงจังนี่ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังที่ห่วยจนฮาได้เลยครับ แต่เหมือนผู้กำกับแกรู้ทัน แกเลยทำเป็นหนังตลกไปเลยครับ ซึ่งตัวผมคิดว่าผู้กำกับฉลาดเลือก และผมต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรท R ครึ่งเรื่องหลังนี่มันจะเต็มไปด้วย F word เต็มไปหมดเลย และมีฉากที่โหดพอสมควร ดังนั้นผมไม่แนะนำให้พาเด็กไปดูนะครับ ในส่วนของความสยองขวัญหนังเป็นสยองขวัญแบบ body horror เป็นหลัก หนังจะเต็มไปด้วยฉากเลือดสาด คือเลือดในแบบอย่างเยอะเลยครับ แถมยังมีพวกชิ้นเนื้อ พวกศพอะไรพวกนี้ซึ่งเขาทำได้ถึงมากๆ ไม่ต้องมาหลบมุมเหมือนหนัง slasher PG 13 บางเรื่อง และตัวแวมไพร์ถ้ามันมา way จริงจังนี่ผมจะรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่มันห่วยจนฮา แต่เขาเลือกจะทำเป็น bad joke ผมเลยรู้สึกว่า เออ จุดนี้มัน make sense มัน work นะ มันเหมาะพอดีเข้ากับเรื่องนี้เลย และนอกจากนั้นมันยังมี practical effect ที่มันมาผสมกับ CG ด้วย มันทำให้ฉากนั้นมันดูจริงไม่ดูหลอกตา ในส่วนของความระทึกขวัญหนังจะแอบมีความเป็นแบบระทึกขวัญปั่นประสาทเรานิดๆแต่ปัญหาคือตัวผมเดาหนังได้แทบทั้งหมดเลยเพราะว่าหนังมันเฉลยเยอะไปหน่อยถ้ามีการเก็บงำความลับมากกว่านี้หนังอาจจะว้าวมากกว่านี้ได้ครับแต่ถ้าก่อนดูผมไม่รู้ว่าเด็กเป็นแวมไพร์ซึ่งภายหลังจะออกมาไล่เชือดพวกโจรผมอาจจะเลือกดูหนังเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องนี้ก็ได้ครับเพราะว่าการเฉลยว่าตัวเด็กเป็นแวมไพร์มันเป็น big idea ที่น่าสนใจมากๆและน่าดูมากๆครับดังนั้นผมเข้าใจว่า มันต้องเฉลยมาจุดนี้นะมันเลยทำให้ตัวผมเดาได้หลายๆจุดแทบจะทุกจุดเลยครับมันเลยทำให้ความระทึกขวัญปั่นประสาทมันทำงานกับผมได้น้อยลงผมเลยไม่ค่อยระทึกกับหนังเรื่องนี้เท่าไหร่ครับ ส่วนมุก bad joke จุดนี้เปลี่ยนจากหนังห่วยที่จะโดนผมกดคะแนนยับกลายเป็นหนังที่ผมเอียงไปทางชอบมุกมันจะแบบตลกสถานการณ์เปลี่ยน cheap jump scare หรือ jump scare ราคาถูกให้มันเป็นกลายเป็นมุกตลกอันนี้ผมถือว่า work ครับแต่ตัวผมไม่ค่อยจะขำเท่าไหร่แต่ผม get มุกนะครับผมเข้าใจมุกครับถ้าไม่มีจุดนี้หนังเรื่องนี้อาจจะเป็นหนังห่วยที่เขาไม่ได้ตั้งใจฮาแต่ผมฮาจากความประดักประเดิดก็ได้ครับโชคดีที่ผู้กำกับมาใน way นี้หนังเรื่องนี้เลยโอเคขึ้นมาเยอะเลยครับ ในส่วนของการดำเนินเรื่องหนังเรื่องนี้เข้าเรื่องช้ามากๆเลยครับปูนานแบบนานมากๆเลยครับคือเขาจะปูตัวละครปูอยู่นั่นแหละปูจนครึ่งเรื่องนะครับกว่าจะเข้าช่วงไล่เชือดก็นู่นแหละครับครึ่งเรื่องหลังเลยครับแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าครับช่วงไล่เชือดถือว่าทำได้ดีเลยแต่มันก็มีปัญหาครับคือช่วงสุดท้ายมันก็ดูยืดๆไปอีกครับซึ่งครึ่งเรื่องแรกกับท้ายเรื่องมันดูน่าผิดหวังครับมันสนุกแค่เฉพาะช่วงไล่เชือดนะครับ ส่วนบทถ้าไม่ใช่หนัง bad joke นี่ผมด่ากระจายแน่นอนเลยครับคือหนังเต็มไปด้วยความไม่สมเหตุสมผลตัวละครก็จ๊าดง่าวสุดๆไร้ความพัฒนาทั้งที่มันปูมาต้นเรื่องว่ามันฉลาดอย่างนู้นฉลาดอย่างนี้นะนางเอกก็ฉลาดอย่างนู้นฉลาดอย่างนี้ไอ้ตาแว่นนั้นก็ฉลาดฉลาดแต่พอผ่านมาครึ่งเรื่องผ่านมาไปจนถึงจุดที่มันเป็นหนังไล่เชือดมันก็กลายเป็นว่าไอ้พวกนี้มันไปเป็นพวกจ๊าดง่าวไปทั้งหมดเลยครับ ต้นเรื่องก็ปูมาทำไมเยอะแยะแต่เอามาใช้ตอนท้ายแค่นิดเดียวบทบางจุดก็ขัดแย้งในตัวเองบางทีอยู่ดีๆตัวละครบางตัวมันดันบอกจุดอ่อนของมันออกมาเฉยเลยครับคือจะบอกเพื่อ แต่ด้วยความที่มันเป็นหนังตลกร้ายมันเลยยังพอรับได้เพราะอย่างอื่นเขาทำถึงครับ ส่วนการตัดต่อและลำดับภาพเป็นหนังที่ตัดได้ยืดเยื้อมากๆครับมีฉากไม่จำเป็นค่อนข้างเยอะครับอย่างที่บอกครับครึ่งเรื่องแรกมันยืดไปหมดเลยครับ บางฉากไม่มีก็ได้ ท้ายเรื่องก็โอ้ก็ยืดอีกแล้ว ผมว่าหนังเรื่องนี้ถ้าตัดให้มันเหลือสักชั่วโมงครึ่งมันก็ทำได้ครับ แต่ผมเข้าใจว่าทำไมช่วงแรกเขาถึงปูมาเยอะ เพราะว่ามันจะมีจุดหักมุมอะไรบางอย่าง ซึ่งตัวผมเดาได้ครับ มันเลยไม่ว้าว มันเลยกลายเป็นว่าช่วงแรกมันดูจะเสียเวลาเล่าไปเยอะไปหน่อยครับ ถ้าตัดให้เหลือสักชั่วโมงครึ่ง มันอาจจะกระชับและสนุกมากกว่านี้ครับ ส่วน sound score หนังจะมีการใช้ jump scare แบบตุ้งแช่เสียงดัง ๆ แต่แทนที่มันจะทำให้คุณตกใจ มันจะทำให้คุณฮามากกว่าครับ ส่วนฉากระทึกฉากสยองก็เลือกได้กำลังดีเลย ไม่มีความล้นไปเหมือนหนังบางเรื่อง จุดนี้ถือว่าโอเคครับ ส่วนเรื่องของการแสดงหนังเรื่องนี้อยู่ในระดับที่กลางๆครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่หนัง cast มาได้ดีครับ คือตัวละครหญิงนี่มันเพลินตาไปหมดเลยครับ เริ่มจากน้องแคทเธอรีนนิวตันผมว่า <laughs> ผมโดนน้องตกแล้วตกอีกครับ ผมเรียกน้องว่าน้องหน้าดื้อมาในเรื่องนี้คือน้องเป็นสาวสักลาย มันเลยยิ่งดูดื้อขึ้นไปใหญ่ ส่วนการแสดงน้องก็ทำได้ดีครับ โดยเฉพาะช่วงท้ายๆครับ ผมชอบช่วงที่น้องเต้นมากเลยครับ ผมทำให้นึกถึงแบบมาโก้ร็อบบี้ที่แสดงเป็นฮาร์เลย์ควินเลยครับ ส่วนเมริซาบาเรล่าเป็นสาวในสเปคผมเลยครับ ผมชอบสาวทรงละตินผิวน้ำตาล เรื่องนี้นางเป็นหัวใจในการดำเนินเรื่อง ซึ่งนางก็ทำได้ดีครับ เอาอยู่เลย ส่วนน้องอลิชาเวีย โอ้โห น้องทั้งเต้นบัลเล่เก่ง ทั้งแสดงเก่งเลยครับ ช่วงแรกๆน้องก็แสดงได้น่าหมั่นไส้สุดๆเลย ช่วงปั่นประสาทน้องก็ทำได้ดีมากๆ ผมเลยชอบการแสดงของน้องมากที่สุดในเรื่องนี้ครับ สรุปคะแนนหลังหักจุดที่ไม่ชอบของหนังเรื่อง Abigail ผมขอให้คะแนนไว้ที่ 6 คะแนนครับ เป็นหนังห่วยที่รู้ตัวเอง เลยจัดเต็มความบันเทิงให้เรา แต่ด้วยบทที่ไร้ความสมเหตุสมผล และหนังที่มันยืดไปหน่อย ผมเลยให้ได้แค่ 6 คะแนนครับ ก่อนจะจากกันหนังแต่ละเรื่องก็เหมือนกับอาหารครับ ลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใด รสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับ และหลังจากนี้ก็จะเป็นการคุย spoil ในจุดที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ดูก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยครับ ส่วนใครที่ดูมาแล้วเรามาฟังกันเลยครับ หนังเรื่องนี้โปรโมททำให้ผมเดาหนังเรื่องนี้ได้แทบทั้งเรื่องเลย ผมเดาว่าอบิเกลเป็นคนจ้างแลมเบิร์ตให้ไปจ้างพวกนางเอกให้ไปลักพาตัวเอง แล้วตัวเองก็ไล่ฆ่าพวกนี้ และทุกคนก็มีความเชื่อมโยงกับอบิเกล แต่จุดที่ผมเดาผิดคือ ผมคิดว่าอบิเกลน่าจะไม่มีพ่อ ผมคิดว่าตัวอบิเกลเป็นคนคุมทุกอย่าง มีตัวคนเดียวอะไรแบบนี้ครับ ที่จริงแล้วหนังเรื่องนี้มีพ่อครับ และส่วนของแลมเบิร์ตผมคิดว่ามันน่าจะเป็นมนุษย์ แต่ท้ายเรื่องมันดันเป็นแวมไพร์ครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องหนังเปิดมาด้วยการที่กลุ่มนางเอกวางแผนกันจะไปลักพาตัวน้องอบิเกล พอกลุ่มนางเอกไปลักพาตัวน้องอบิเกล acting น้องอบิเกลก็แบบทำเป็นกลัวทำเป็นน่ากลัวช่วงนี้แหละครับผมหมั่นไส้น้องอบิเกลมากๆครับ คือผมเดาได้อยู่แล้วครับว่ามันทำเป็นเนียนทำเป็นอุ้ยกลัวกลัวกลัวอะไรแบบนี้ครับผมเล่นหมั่นไส้ช่วงแรกครับพอกลุ่มแก๊งพวกนี้จับน้องอบิเกลไปขังไว้ที่บ้านหลังหนึ่งแล้วก็อยู่ในห้องนอน ตัวนางเอกก็ไปหาน้องอบิเกล น้องอบิเกลก็ไปทำเป็นกลัวทำเป็นอะไรอะครับนางเอกก็เลยถอดผ้าปิดตาให้ถอดกุญแจมือให้ พอไอตัวอดีตตำรวจมันเข้ามาเห็นน้องอบิเกลไม่ได้ปิดตา มันก็เฮ้ยแกเห็นหน้าฉันใช่ไหม <laughs> อะไรแบบนี้ครับ แล้วน้องอบิเกลก็ต้องเป็นกลัว <laughs> หนูไม่เห็นหนูไม่เห็นอุ้ยหน้าหมั่นไส้ชิบหายเลยครับ ซึ่งช่วงแรกๆนี้ก็เป็นช่วงปูที่โคตรจะนานเลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกครับ มันปูไปเพราะอะไร โดยเฉพาะฉากที่หนังโชว์ว่านางเอกโคตรจะฉลาด รู้ว่าทุกคนเป็นใครเดาถูกหมด จุดนี้แหละครับ เดี๋ยวมันจะมีความสำคัญในช่วงท้ายเรื่องครับ แต่มันเป็นการที่ผมเดาได้ มันเลยไม่ว้าวครับ พอหนังดำเนินเรื่องไปสักพักหนึ่งน้องแคทเธอรีนเข้าไปดูทีวีในห้องแล้วมันก็มีฉาก jump scare ที่ปุ้มขึ้นมา แล้วก็จะมีไอ้โรคจิตอ่อนๆที่จุดไฟขึ้นมา แล้วน้องแคทเธอรีนก็ตกใจ ซึ่งน้องตกใจโคตรน่ารักเลยครับ และจุดนี้ก็เป็น jump scare ที่มันเป็น jump scare ราคาถูก แต่มัน work เพราะว่ามันเป็นมุกตลกครับ นี่เป็นการบิด jump scare ที่ดีครับ และพอหลังจากนั้นน้อง Abigail ก็เปิดเผยตัวว่าตัวเองเป็นแวมไพร์และหลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงไล่เชือดที่โคตรจะมันครับ พอเข้าช่วงไล่เชือด กลุ่มแก๊งที่ลักพาตัวมันก็จะมาจับตัวคุยกันว่าจะจัดการกับน้อง Abigail ยังไง ไอ้อดีตตำรวจก็บอกว่า เฮ้ย ไปหาหอมหัวใหญ่มาสิ ไปเหลาไม้มาสิ และไอ้สี่คนนั้นมันก็จะขึ้นไปจัดการกับน้อง Abigail นางเอกก็บอกว่ามันไร้สาระ พอขึ้นไปจัดการปุ๊บ ไอ้อดีตตำรวจโดนแทงขา น้องแคทเธอรีนก็จะเอาหอมหัวใหญ่ไปใส่หน้า น้อง Abigail เลยจับมาดม มันเป็นมุกตลก bad joke ที่น่ารักดีครับ แล้วก็มีช่วงที่นักเลงเข้าไปสู้ด้วย แล้วมันก็มองไปที่สร้อยคอมันคือเป็นรูปไม้กางเขน น้อง Abigail เลยจับดึงจับไม้กางเขนมาแล้วก็เอาไปแทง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 แบบรัวๆเลยครับ ซึ่งมันเป็นการล้อเลียนขนบของหนังแวมไพร์ครับ เพราะว่าหนังแวมไพร์ทั่วไปจะแบบกลัวหอม กลัวไม้กางเขนอะไรแบบนี้ครับ หนังเรื่องนี้ไม่ครับ พอกลุ่มแก๊งพวกนี้สู้ไม่ไหวก็เลยหนีลงมานางเอกก็เลยบอกว่าเป็นไงล่ะคือฉันบอกแล้วนี่อะไรประมาณนี้แล้วนางเอกก็บอกว่า แต่มันมีสิ่งหนึ่งนะที่ใช้ได้ผลคือยาฉีดยาสลบ ฉันเหลืออยู่เข็มหนึ่งนะ พอนางเอกไปเอาแล้วก็ไปสู้อีกครั้งหนึ่งนางเอกเลยสามารถฉีดยาสลบใส่น้องอบิเกลได้ แต่พอฉีดไปปุ๊บแทนที่มันจะฆ่าน้องอบิเกล มันดันเอาไปขังนะครับฉลาดชิบหายเลยครับ โอ้โหต้นเรื่องก็ปูมาว่านางเอกกับไอ้อดีตตำรวจฉลาดขนาดไหนแต่นี่ แม่งไม่ฆ่าครับ คือมึงสามารถฆ่าได้แล้วก็หาวิธีการออกไปจากบ้านนี้ให้ได้ส่วนสำคัญคือมันต้องจัดการแวมไพร์ให้ได้ก่อนเพื่อหาวิธีการออกไปแต่นี่มึงจับไปขังแล้วก็มาถามว่า ฉันจะออกจากบ้านนี้ได้อย่างไร ถ้าฉันบอกฉันอาจจะปล่อยตัวเธอออกจากกรงขังนี้ได้นะ อะไรแบบนี้แหละครับแล้วก็ฉากนี้ก็จะมีการที่น้องอบิเกลปั่นประสาทพวกนี้ครับพยายามให้มันฆ่ากันเองอะไรแบบนี้ครับซึ่งจุดนี้ผมว่าถือว่าโอเคเลยครับและน้องอลิชาก็เล่นได้โคตรดีเลยครับจุดนี้และการที่ปูมาช่วงต้นเรื่องอย่างยืดยาวเพื่อจะเอามาเล่นจุดนี้แหละครับคือจะบอกว่าแต่ละคนมีส่วนร่วมมีส่วนเชื่อมโยงกับอบิเกลยังไงซึ่งจุดนี้ผมเดาได้ครับมันเลยไม่ว้าวสำหรับผมครับน่าเสียดายครับกับช่วงแรกที่มีคนตายมันจะเป็นเหมือนกับหนังใครคือฆาตกรแต่หนังมันเปิดเผยว่าอบิเกลเป็นแวมไพร์มันเลย ทำให้ผมเดาได้ตั้งแต่จุดแรกว่ามันตายเพราะอบิเกล แล้วก็จุดนี้มันก็มีความเชื่อมโยงกับอบิเกลเพราะว่า ตัวอบิเกลมันมีอายุเยอะยาวนานแล้วมันทำธุรกิจพวกนี้ผมเดาว่า ไอ้พวกนี้ที่มันมาทำพวกนี้มันมีความเชื่อมโยงแน่นอนซึ่งมันก็จริงครับพอเฉลยเสร็จกลุ่มนางเอกก็ออกไปเหลือแต่ไอ้อดีตตำรวจพอไอ้อดีตตำรวจมันหลอกถามกับน้องอบิเกล พอคุยไปปุ๊บไอ้อดีตตำรวจเลยบอกว่าคิดว่าฉันจะตกหลุมแกเหรอแล้วก็มันก็ล็อกให้แน่นขึ้นแต่ที่ไหนได้ตัวอบิเกลแม่งมีแรงเยอะครับมันสามารถผลักประตูออกไปได้เองครับถ้ามันอยากไปตั้งแต่แรกมันสามารถไปได้ครับดังนั้นคำที่มันบอกมันโกหกแน่นอนครับมันแค่อยากจะเล่นสนุกกับพวกนี้พอน้องอบิเกลออกมาได้ก็จะฆ่าไอ้อดีตตำรวจนางเอกเลยเอาเหล็กทุบไม้ที่มันเป็นด้านข้างแล้วแสงมันก็ลอดเข้ามาซึ่งจุดนั้น มันเป็นกระจกนะครับถ้ามันทุบต่อไปอีกแล้วมันเจอกระจกมันอาจจะหาวิธีการพังกระจกได้แต่มันก็ไม่ทำครับผมเลยคิดว่ามันดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่พอกลุ่มที่เหลือพวกนี้หนีไปได้ก็เลยไปอยู่ที่จุดที่มีแสงส่องลงมาและก่อนหน้านี้ตัวน้องแคทเธอรีนก็โดนกัดครับ แล้วน้องแคทเธอรีนก็ยื่นแขนไปใส่แดดปรากฏว่าไม่เป็นไร ไอตัวนักเลงเลยบอกว่าจะจับคู่กับน้องแคทเธอรีนซึ่ง โอ้ยมึงจะโง่ไปไหนวะเนี่ย ต่อให้มันโดนแดดต่อให้มันพิสูจน์แล้วว่าตอนนั้นมันยังไม่เป็นแต่ไม่แน่ภายหลังมันอาจจะเป็นก็ได้ครับพอนักเลงไปกับน้องแคทเธอรีน แล้ว แผลมันก็หายปุ๊บน้องแคทเธอรีนก็กลายเป็นแวมไพร์ที่โดนน้องอบิเกลควบคุมพอกลายเป็นแวมไพร์ปุ๊บนี่ มันกลายเป็นเด็กแว้นหมดเลยครับกลายเป็นแฮร์รี่ควินกลายเป็นโจ๊กเกอร์หมดเลยครับซึ่ง ถ้าหนังเรื่องนี้มันจริงจังแล้วมาแบบนี้ครับ จุดนี้มันจะเป็นจุดที่ห่วยจนฮาแน่นอนครับ แต่โชคดีที่มันมา way bad joke จุดนี้มันก็เลยยังดูโอเคอยู่ครับ ซึ่งจุดนี้น้องแคทเธอรีนเล่นได้ดีครับ ผมชอบ acting น้องแคทเธอรีนจุดนี้ครับ พอแคทเธอรีนฆ่าไอ้นักเลง สองคนนั้นก็ไปตามแคทเธอรีนที่หลอกว่ามีคนทำร้ายนักเลง สุดท้ายแคทเธอรีนกลายเป็นแวมไพร์นางเอกเลยเอาแดดใส่ <laughs> น้องแคทเธอรีนเลยระเบิดปูมออกเลยครับ แล้วตอนนี้ก็เหลือแต่อดีตตำรวจกับนางเอกสองคนนี้เข้าไปที่ห้องลับห้องหนึ่งพอเข้าไปก็เจอแลมเบิร์ตแลมเบิร์ตเลยเสนอว่าเฮ้ยเราไปยึดอำนาจอบิเกลกันไหม เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนให้แกเป็นแวมไพร์แล้วมันก็กัดคอไอ้อดีตตำรวจ แล้วก็บีบเลือดใส่เข้าปาก ไอ้อดีตตำรวจเลยกลายเป็นแวมไพร์เต็มตัวครับ ตอนที่ไอ้อดีตตำรวจเจอกัดแล้วมันเป็นแวมไพร์ครั้งแรกมันขึ้นมาเราแบบ ฟึบ I'm fucking good อะไรวะเนี่ย ใครเป็นแวมไพร์ไม่ต้องเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยวะเนี่ย <laughs> แม่งกลายเป็นเด็กแว้นทุกคนเลยครับ พออดีตตำรวจกลายเป็นแวมไพร์มันก็แทงไอ้แลมเบิร์ตตายครับ แล้วหลังจากนั้นนางเอกกับไอ้อดีตตำรวจที่เป็นแวมไพร์มันก็สู้กันครับ และนางเอกก็สู้ไม่ได้ แล้วก็หนีไป Abigail ตามเข้ามา ไอ้แลมเบิร์ตก็เก่งกว่าครับ ดูดเลือด Abigail จนเกือบตาย แล้วมันก็ไปตามนางเอก จุดนี้มันก็จะมีการเล่นดราม่าว่านางเอกโทรไปหาลูกบอกลูกบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่ง เป็นดราม่าที่มันไม่รู้สึกอะไรเลยครับ ไม่ต้องมีก็ยังได้เลยครับ พอนางเอกนี้ไปห้องโถง ไอ้ตัวอดีตตำรวจตามไปแล้วก็สู้กันสุดท้ายนางเอก โดนแทงคาไว้อยู่ตรงกำแพง แล้วน้อง Abigail ก็ตามมา แล้วมันก็บอกว่าถ้าแกจะจัดการฉัน แกต้องดูดเลือดฉันให้หมดก่อน มึงจะบอกมันทำไมวะ มึงจะบอกจุดอ่อนตัวเองทำไมวะ จุดนี้ผมเลยว่าไม่ make sense เลยครับ แล้วพอ Abigail ไปสู้กับไอ้ตำรวจนี้ สู้กันไปสู้กันมา Abigail ก็แพ้อีก แล้วก็โดนไอ้ตำรวจนี้ดูดเลือดอีก และด้วยความโง่ของไอ้ตำรวจ มันก็ไม่ดูดเลือดให้หมดอีก ทั้งที่ Abigail มันบอกจุดอ่อนแล้วจะฆ่ามันคือมึงต้องดูดเลือดมันให้หมด แต่มึงก็ไม่ดูดเลือดมันให้หมด สุดท้ายก็ปล่อยไป แล้วไอ้อดีตตำรวจก็หันกลับไปกัด นางเอกเพื่อจะให้นางเอกเป็นแวมไพร์พอนางเอกกลายเป็นแวมไพร์ไอตัวอดีตตำรวจก็จะสั่งนางเอกซึ่งมันสั่งไม่เป็นสุดท้ายนางเอกก็เลยจะเอาไม้เสียบไออดีตตำรวจแต่ก็ทำไม่ได้แต่อบิเกลแม่งก็ฟื้นขึ้นมาอีกครับโดนดูดเลือดแล้วโดนดูดเลือดอีกมันก็ยังฟื้นขึ้นมาอีกครับพอไอ้อดีตตำรวจมันโดน2 รุม 1จาก2แวมไพร์ มันก็เลยสู้ไม่ได้สุดท้ายเจอนางเอกเสียบกระจายครับแล้วเลือดมันระเบิดแบบโอ้โห ปู้หุ่มออกไปแบบเลือดโคตรเยอะเต็มหน้าจอเลยครับแล้วก็มีเศษเนื้อผมว่า ยังทำถึงว่ะแต่ประเด็นคืออบิเกลบอกว่าคนที่ทำให้เธอเป็นแวมไพร์ตายแล้วตอนนี้เธอไม่เป็นไรแล้วคือประมาณว่านางเอกไม่เป็นแวมไพร์แล้วอะครับเพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่าแผลตรงหน้าอกของนางเอกมันยังมีรูอยู่มันยังไม่ healing factor อยู่ผมก็งงว่าเฮ้ยคนควบคุมตายไอคนที่อยู่ใต้ความควบคุมมันจะหายจากการเป็นแวมไพร์และไอ้ลัมเบิร์ตที่มันทำให้อดีตตำรวจเป็นแวมไพร์แล้วไอ้อดีตตำรวจมันก็แทงไอ้ลัมเบิร์ตระเบิดตุ้มออก อ้าวไอ้ลัมเบิร์ตก็ตายแต่ทำไมไอ้อดีตตำรวจมันยังเป็นแวมไพร์อยู่จุดนี้มันก็ดูงงๆแบบมันอธิบายไม่เคลียร์ครับผมเลยรู้สึกว่ามันมีความขัดแย้งกันแต่มันมีจุดหนึ่งที่แตกต่างกันคือ ไอ้ตัวอดีตตำรวจโดนกัดแล้วไอ้ตัวลัมเบิร์ตมีการที่ เอาเลือดให้กอกกินแต่จุดของไอ้อดีตตำรวจมันกัดนางเอกแต่มันไม่ได้เอาเลือดให้นางเอกกินจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่แตกต่างกันก็ได้ครับแต่ด้วยความที่มันไม่อธิบายจุดนี้ผมเลยคิดว่า ยังไม่ดีเท่าไหร่นะ มันยังมีความ plot hole อยู่ครับ พอนางเอกก็จะกลับบ้านกลายเป็นว่าพ่อน้องอบิเกลมาแล้วก็เหมือนจะกินนางเอก แต่น้องอบิเกลบอกว่าอย่าทำพ่อน้องอบิเกลเลยไม่ทำแล้วก็ขอมือนางเอกมาแล้วก็จุ๊บแล้วก็เหมือนจะกินนะแล้วก็บอกนางเอกว่า เธอรีบกลับไปเดี๋ยวฉันจะทนไม่ได้แล้วนางเอกก็กลับไปแล้วหนังก็จบครับซึ่งจุดสุดท้ายผมรู้สึกว่ามันยืดๆนะครับ บางทีไม่มีจุดนั้นก็ได้ครับชนะปุ๊บก็ให้นางเอกกลับไปเลยก็ได้ครับ แต่มันอาจจะอยากแบบสร้างจักรวาลใหม่ให้มันเป็นแบบหนังภาคต่อภาค2ภาค3ไปเรื่อยๆแล้วก็วางจุดนี้ไว้ครับอันนี้ก็พอเข้าใจครับ และนี่แหละครับการรีวิวหนังเรื่อง Abigail ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ แวมไพร์แม่งกลายเป็นโจ๊กเกอร์แม่งกลายเป็นฮาร์เลย์ควินทุกคนเลยครับ